ทุกคนสังเกตตาเจ้า โทลี่ Skibidi Toilet ได้ไหมว่า ตาของเขามันจะเป็นสีแดงเลยนะครับ มันจะไม่เหมือนพวก Skibidi ทั่วไป เดี๋ยวผมวง นี่จะไม่เหมือนตัวอื่นเลยนะครับ เพราะก็ตัวอื่นเนี่ยจะจะจะเป็นตาขาวกันหมดเลย แต่ตัวนี้ตาแดงเหมือนน่าจะเป็นพวก Astro Toilet หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ทุกคนสังเกตอะไรหรือเปล่าครับ ไอ้เจ้า Skibidi ตัวที่เหลือที่โดน ที วี Man สะกดจิต เขาได้ตายไปแล้วครับ เขาโดน ที วี Man จัดการไปหมดแล้ว และตัวนี้โดนพี่รัฐ Cameraman กดจะโคกไปแล้ว โอเค ทุกคนสังเกตอะไรหรือเปล่าครับ ซึ่ง Cameraman ตัวนี้ไม่ใช่คิริโตะอย่างแน่นอน เดี๋ยวผมวงก่อน ไม่ใช่คิริโตะแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเป็นคิริโตะจริงๆอ่ะ ต้องใส่ชุดสูทขาว เอ้ย ไม่ใช่ ดำแล้ว เออ
ได้แก่ ไททัน สปีกเกอร์แมน